มาครับมาคุณผู้ชมเมื่อมาถึงซัปโปโรได้มาสัมผัสบรรยากาศถึงขอบสนามได้เห็นสุภโชคลงแข่งขันแล้วอีกหนึ่งสถานที่ที่บอกเลยว่าจะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนั่นก็คือการได้ไปที่สนามซ้อมของสโมสร consadole ซัปโปโรที่มีชื่อเต็มๆว่า Miyanosawa ชิโรยโกบิโตะฟุตบอลสเตเดียมเป็นสนามฟุตบอลที่โอบล้อมด้วยทิวเขาบรรยากาศดีมากครับและแน่นอนอยู่ติดกับโรงงานช็อกโกแลตอิชิยะช็อกโกแลตแฟคทอรี่ซึ่งสนามซ้อมแห่งนี้ความพิเศษมีหลากหลายแง่มุมนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามซ้อมที่นักฟุตบอลของ consadole ซัปโปโรจะใช้เป็นสถานที่ฝึกซ้อมสำคัญและแน่นอนนะครับสนามแห่งนี้เนี่ยยังมีการเปิดให้กับแฟนบอลได้มาชมนะครับซึ่งในวันที่ผมมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าซัปโปโรแข่งขันไปแล้วนะครับก็จะมีนักฟุตบอลบางส่วนเท่านั้นที่มายืดกล้ามเนื้อเรียกความฟิตนะครับโดยไฮไลท์สำคัญของสนามซ้อมแห่งนี้ก็คงหนีไม่พ้นประวัติศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับนักเตะไทยของเรานอกเหนือจากสุภโชคสารชาตินะครับก่อนหน้านี้ก็คือชนาธิปสงกระสินมาสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นตำนานของสโมสรแห่งนี้สุดยอดไปเลยครับแน่นอนเมื่อมาถึงสนามซ้อมแล้วก็ต้องกระโดดข้ามฟากไปชมบรรยากาศที่โรงงานช็อกโกแลตกันหน่อยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหวันที่ผมไปเนี่ยคนเยอะจริงๆนะครับโรงงานช็อกโกแลตแห่งนี้เนี่ยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของสโมสร consadole ซัปโปโรนะครับมีชื่อเต็มๆว่าอิชิยะช็อกโกแลตแฟคทอรี่ซึ่งเป็นโรงงานที่มีผลิตภัณฑ์ชื่อดังอย่างช็อกโกแลตชิโร่โอบิโตะนะครับกล่องสีน้ำเงินนะครับสีกรมท่าต้องบอกว่าใครมาใครไปเนี่ยก็ต้องมาแวะนะครับซื้อกลับบ้านอย่างแน่นอนเพราะว่าเป็นของเลื่องชื่อของซัปโปโรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็คือทริปสุดพิเศษนะครับที่ผมได้มาสัมผัสนะครับทั้งซัปโปโรได้มาเกาะติดสุภโชคสารชาติบรรยากาศสุดยอดนะครับอยากเชิญชวนแฟนฟุตบอลไทยหรือใครที่อยากจะมาเที่ยวญี่ปุ่นซัปโปโรก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจนั่นเองครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้เลยครับ